สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เราอยู่กับเรื่อง ผีวันลอยกระทง เรื่องเล่านี้นะครับ เป็นเรื่องของกลุ่มเด็กหญิงเด็กชายกลุ่มหนึ่ง ที่ช่วยกันทำกระทง เพื่อจะไปลอยกระทงในตอนเย็นนะครับ และเมื่อถึงเวลาตอนเย็น เด็กทั้งสามคนนี้นะครับก็ได้ไปชวนพี่สาวอีกหนึ่งคน เพื่อไปลอยกระทงด้วยกัน บริเวณแม่น้ำแถวบ้าน และพอถึงบริเวณแม่น้ำนะครับ สิ่งที่สังเกตได้ และเป็นสิ่งที่ผิดปกตินั้น ก็คือ บริเวณท่าน้ำริมแม่น้ำดังกล่าวนั้นนะครับ ทั้งสองฝากฝั่ง แทบจะไม่มีคน หรือผู้คนมายืนลอยกระทงกันเลยครับ เป็นค่ำคืนที่เงียบมาก เหมือนกับว่าคืนนี้มันไม่ใช่คืนวันลอยกระทงครับ เด็กทั้งสี่คนก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะลงไปที่ท่าน้ำเพื่อจะทำการลอยกระทง แต่ในขณะนั้นนะครับ ได้มีกระทงใบหนึ่ง เป็นใบไม่ใหญ่มากนะครับ ลอยมาตามสายน้ำ และกำลังจะผ่านหน้าเด็กกลุ่มนี้ไปมีเด็กหนึ่งคนในกลุ่มนะครับสมมุติว่าชื่อนายเอ ได้สังเกตเห็นว่า ภายในกระทงใบนั้นนะครับ ได้มีแบงค์ร้อยวางอยู่ในกระทงนั้นด้วยครับ ทำให้นายเอนะครับ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นกระทงใบนั้นมีเงินติดมาด้วย เขาจึงบอกกับเพื่อนๆว่า เฮ้ยเพื่อน กระทงใบนั้นมีเงินติดมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปเอานะ ทำให้ทางเพื่อนๆนั้น มองไปที่กระทงใบนั้น มีเงินแบงค์ร้อยอยู่บนกระทงใบนั้นจริงๆนายเอพอพูดเสร็จนะครับ ก็ทำการกระโดดลงไปในน้ำ แล้วว่ายไปหากระทงใบนั้น แต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับขณะที่นายเอนั้นนะครับกำลังว่ายไปที่กระทง แต่ยังไม่ถึงกระทงนะครับ นายเอ ก็มีสภาพเหมือนคนจมน้ำครับ ซึ่งเพื่อนในกลุ่มก็ตะโกนถามว่าเฮ้ยเอเป็นไรอะ แต่นายเอก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ทำท่าดำผุดดำว่าย เหมือนคนจะจมน้ำอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนในกลุ่มนั้นที่อยู่บนฝั่งนะครับก็ได้บอกกับพี่สาวซึ่งมีอายุมากสุดในกลุ่มว่า พี่พี่ครับเอจมน้ำ พี่สาวที่อายุโตสุดในกลุ่มนะครับเห็นดังนั้น ก็สายไปแล้วครับร่างของนายเอนั้นได้จมลงไปในน้ำแล้ว ทำให้พี่สาวคนดังกล่าวนะครับตัดสินใจ กระโดดลงไปในน้ำครับ แล้วว่ายไปจุดที่นายเอจม แล้วก็มุดลงไปหานายเอใต้น้ำ ในขณะที่พี่สาวกำลังว่ายอยู่และมุดอยู่ใต้น้ำนะครับ มือของพี่สาวนั้น ก็ไปคว้าข้อมือของใครก็ไม่ทราบนะครับที่อยู่ใต้น้ำ ทำให้พี่สาวคนดังกล่าวคิดว่าเป็นมือของนายเอ จึงลากขึ้นมาด้วยครับ แล้วว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง แต่พอถึงฝั่งเท่านั้นแหละครับ พี่สาวก็ได้บอกกับเด็กๆกลุ่มนั้นว่า เจอแล้วเจอแล้วพี่เจอเอแล้วพี่จับมือขึ้นมาแล้ว เด็กกลุ่มนั้นก็ทำท่าดีใจครับ ว่าพี่สาวคนนี้ได้เจอเอแล้วพี่สาวคนนั้นนะครับ เมื่อถึงฝั่ง ก็ชูมือขึ้นนะครับเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยเป็นมือเอจริงๆ แต่ขณะที่พี่สาวชูมือขึ้นมานะครับ เด็กทั้งสองคนที่อยู่บนฝั่งนั้น ก็ร้องกรีดเสียงดังเป็นอย่างมากเพราะมือที่พี่สาวชูขึ้นมานั้น เป็นแค่มือครับ เป็นแค่มือเปล่าๆครับที่ไม่มีแขนไม่มีร่างคน เป็นมือลักษณะขาวซีด เหมือนมือที่จมน้ำมานานแล้ว พี่สาวก็เลยตกใจครับหันไปมองว่าเด็กสองคนนั้นส่งเสียงร้องอะไรกันจึงหันไปดูที่มือครับ มือที่พี่สาวจับอยู่นั้น เมื่อเห็นภาพดังกล่าวพี่สาวถึงกับช็อกครับและเขวี้ยงมือที่ขาดนั้นนะครับลงกลับไปในแม่น้ำเหมือนเดิม แต่เชื่อไหมครับเมื่อมือนั้นจมไปในน้ำได้สักครู่มือที่ขาดนั้นนะครับก็กลับลอยขึ้นมาบนผิวน้ำเหมือนเดิมทำให้พี่สาวและเด็กสองคนนั้นเห็นท่าไม่ดีครับจึงตัดสินใจครับวิ่งกลับไปบ้าน แล้วไปบอกแม่ ว่าเอจมน้ำ เมื่อแม่ได้ยินเหตุการณ์ดังกล่าวก็ตกใจครับ เลยไปแจ้งเพื่อนแถวบ้านให้มาช่วยกันดูแล้ววิ่งมาดูในจุดเกิดเหตุครับ พอถึงที่เกิดเหตุนะครับ กลุ่มวัยรุ่นนะครับก็ช่วยกันกระโดดลงไปหาก็หาไม่เจอ แม่จึงตัดสินใจโทรตามกู้ภัยครับ เพื่อให้มางมช่วยเพราะคิดว่านายเอน่าจะจมและเสียชีวิตไปแล้ว และเมื่อทีมกู้ภัยมาถึงนะครับพี่ทีมกู้ภัยก็ได้จัดทีมลงงมค้นหาบริเวณดังกล่าวแต่เชื่อไหมครับ ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ดังนั้นนะครับ มีหัวหน้าทีมกู้ภัยคนหนึ่ง ได้เดินมาบอกกับแม่ว่า ป้าครับ ผมขอธูปสักเก้าดอกได้ไหมครับ ผมจะมาจุดไหว้เจ้าที่หน่อย ผมว่าถ้าเราหากันแบบนี้ น่าจะไม่เจอแน่ แม่จึงเดินไปบอกกับป้าแถวนั้นนะครับ ให้ไปเอาธูปมาให้ทีมกู้ภัยคนนั้น เมื่อได้ธูปนะครับ พี่หัวหน้าทีมกู้ภัยนั้นก็จุดธูปแล้วนั่งคุกเข่านะครับ ลงไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้กับแม่น้ำ แล้วปักธูปลงไปที่ดิน และเมื่อได้ทำการไหว้เสร็จนะครับ พี่ที่เป็นหัวหน้าทีมกู้ภัยนะครับ ก็มาบอกกับพี่ทีมกู้ภัยว่า ให้ลงงมอีกรอบหาในจุดเดิมรอบเนี้ยเจอแน่นอน และท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับ พอทีมกู้ภัยลงไปค้นหาอีกรอบไม่ถึงห้านาที ทีมกู้ภัยนั้นก็แจ้งว่าพบร่างเอแล้ว นอนเสียชีวิตอยู่ใต้แม่น้ำ ทางทีมกู้ภัยนะครับก็นำร่างเอขึ้นมาบนฝั่ง แล้วก็แจ้งให้ตำรวจมาชันสูตร แล้วก็มอบศพให้กับญาติ รับดำเนินการทำตามประเพณีต่อไป เหตุการณ์นี้นะครับ ทำให้เด็กทั้งกลุ่มนั้น ไม่กล้ามาลอยกระทงบริเวณจุดนั้นอีกเลย และมือผีนะครับ ที่พี่สาวคนนั้นได้เจอ และเขวี้ยงลงไปในแม่น้ำนั้นณตอนนี้ ได้หายไปแล้วครับ ไม่มีใครเจออีกเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ ผีวันลอยกระทง ถ้าชอบ ถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม ให้กับช่องฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ และสำหรับคืนนี้ ฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดี ครับ